คนนี้ดีว่า อะไรนะ
กูเป็นคนไทย
อ้าวนี่ว่าชุดกิโมโน
อย่างนี้กิโมโน หาของกินก่อน
อร่อยไหม
อร่อยเอาแต่เนี้ยถือไปคนละอันพอ เก็บตังค์เลยครับ
พันสี่ร้อยแปดสิบ
อ่า เงยหน้ามาทำหน้าตลกนะหนึ่งอย่างอย่างอย่าง
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
โอ้กินามิสีนิคาดิฉันคือชิกิดาสิตาปเดสิแคมเบคู
ไม่เต้นเลยอ่ะ
ลืม
เขาร้องเพลงมาเต้นเลยนะบ้านของพี่ละทำละนาละทำนาละปลูกละข้าวละทุกเรื่อง
แต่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 
แกจะกันจากเกลือจากเกลือบาจีข้าว
เดียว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 
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ตีเดียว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 
จากเกลือพอพี่จอจะบวชช้าก็
แต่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 ภาพพี่จับ โอ้ยแกล้งตลอดเลยอ่ะ
ปีใหม่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ญี่ปุ่น
ปีใหม่เพชรบูรณ์อากาศหนาวไหมออส
หนาว
พอรู้สึกตัวว่าหนาวแล้วเราไปทำอะไร
นอน
นอนเสร็จทำอะไรครับ
เกาหลี
ดูหนังเกาหลีแล้วทำอะไรต่อฮะ
ว่าไง
อย่าให้กูรู้นะไปเข้าเว็บวีเค
ไปไหนดีวันนี้
ญี่ปุ่น
อยากไปเที่ยวไหนวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะวันนี้เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีร่มรวินคลินิกนะครับสนับสนุนการให้โอกาสในสังคมเพราะทุกคนงดงามและเท่าเทียมกันเสมอขอบพระคุณรมรวินคลินิกด้วยนะครับที่มองเห็นคุณค่าในตัวพวกเราสามคนและออสเนี่ยก็เท่าเทียมกับทุกๆคนวันนี้เราจะไปญี่ปุ่น พี่รู้ไหมพี่รู้จักพี่ต่ายไหมพี่ต่ายคิ้วกระตุกอะพี่รู้มุกเขามาจากใคร
มุกมาจากใคร
คนนี้
จริงเหรอครับอาจารย์
นี่เป็นคนสอนพี่ต่ายกับมือตอนพี่ต่ายหัดตีแล้วหน้าเลยไปนั่งงึกงิกงึกงิกพี่ต่ายก็จำเฮ้ย
เขาตีลูกซ้ายก็กระดกคิ้วซ้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อ้าวซ้ายขวาซ้ายจะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอาซ้าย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 ขวาซ้าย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 ขวาเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายอ้าวแถวต้องเงเงเง
ลงลงมาดีลงยัง
อายุลง
เออ
อย่างไรเด็ก
ไปถ่ายให้สนุกนะวันนี้นะรู้เปล่าอย่างนี้เง่าเขาให้กระโดดน้ำก็กระโดด
แบบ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  ลงแบบลงลงลง เยอะเยอะ ปากดีด้วยลง ปากดีแล้วลง
คงไม่มีที่ไหนให้โดดแล้วฮะลุง
เขาให้โดดน้ำก็กระโดดอย่าดื้อโอเค
ไปหน้าไหนเนี่ย
ไปนานแล้วมันเลอะ
ไม่ใช่ ไอ้ถึงที่จอด
อ๋อเดี๋ยวจอดดองกี้ดองกี้
ดองกี้เหรอ
เออเบรกเบรกครับเบรก
พี่จอดอะไร โอ้โหถึงแล้วถึงแล้วหามาไหนเนี่ย
นี่ไงพี่ญี่ปุ่นที่ผมบอกไว้เป็นไงหนาวไหมออส
ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว
เออมันจะไปหนาวตรงนี้นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นมีแต่ลม
พี่ดูนะ
ไหน
เนี่ยป้ายเนี่ยก็เป็นภาษาญี่ปุ่นของขายก็เป็นของญี่ปุ่น
เนี่ยตัวไม้ของ
มองไปทางไหนทางไหนก็มีแต่ของญี่ปุ่นขนาดคนมาเดินยังมีคนญี่ปุ่นเลย
หาที่ไหนคนญี่ปุ่นไหนไหน
โอ้ยเยอะแยะมาเดี๋ยวพาไปดูเฮ้ยเจอแล้วเว้ยพี่
เออเออ ไหน
นินจาฮาโตริ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไปดูในห้างน่าจะมีคนญี่ปุ่นนี่ไง เจอคนนี้อ่าโคบาวะคอนนิจิวะ
คนนี้มาจ้า
เขาฟังเรารู้เรื่องพี่
เขาบอกว่าอะไรวะอะไรนะ
เป็นคนไทย
อ้าว
บ้าบ้าบาริกาโตกะเตอะไรล่ะ
ก็คิดว่าเอามาพันคอคิดว่าชุดกิโมโน
อย่างนี้กิโมโน บ้าวันนี้ที่พระกามา
พี่นุ้ยสวัสดีพี่สวัสดีครับ
พี่นุ้ยเอาพี่วันนี้
สวัสดีพี่
โม นะโมนะโมตัสสะ แล้วมาเดินอะไรกันแถวเนี้ย
บอกนุ้ยสิ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
ข้างในพี่พี่ว่างเปล่า
โอ้ว่างทั้งวันนั่นแหละ โอ้โหไม่ว่างจะมาเลย
เออ
ขอบคุณออสด้วยนะขอบคุณที่เสนอชื่อให้นุ้ยได้มาสุดปอกในวันนี้นะขอบคุณมากๆเลยทุกวันนี้ออสดูแลคุมเองหมดเลยใช่ป่ะโปรดิวเซอร์ก็เป็นเองใช่ไหม
ครับ ใช่
อืม
ผู้กำกับรายการเองหมดเลย
ใช่ครับ
พาพี่ๆน้องๆกัดเต่าอะไรเที่ยวหมดเลย
ครับครับใช่พี่นุ้ย
สุดยอดมากๆเลยเออ
ล่าสุดไปคุมตัดเองด้วยพี่เองด้วย
ตัดรายการเนี่ยเหรอ
ตัดผม
ตัดผมเอง
อ๋อถึงว่าดิตัดแหว่ง
<laughs> แล้ววันนี้เราต้องมีเงินเยนเอาไปซื้อของกัน
ถูกแล้วจะเอาจากไหนแรกจากไหน
อยากได้มันต้องมีเกมกันตั้งหน่อยเว้ยพี่
นี่เหรอเกมนี่เหรอ
นี่แหละเป็นการสุ่มเงินเยนเพื่อเอาเงินไปซื้อของในห้าง
ใครได้เงินน้อยสุด
ก็จะโดนทำโทษ
ไปไปไป ล้วงล้วงจะพักล้วง
ได้แล้วใส่มือเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวฮะ
พี่เงินเงินไม่ใช่น้ำแข็ง
ได้กี่เหรียญเอาได้กี่เหรียญเอาอีกเอาเอาอีกลง
อ่าแล้ว
แถมหน่อยแถมหน่อย
ได้แล้ว
ออดกัดนิ้วก้อยดิกูไม่รู้สึก
โอ้
เป็นไร
เลยนะ
นิ้วชาอ๋อ
เออ
เออค่อยชั่วแล้วได้กี่เหรียญสามเหรียญนี่สามเยนเอาออสได้กี่เยนสองเยน
หายแล้ว อ่ะ
เอาการได้กี่เยน
ผมสี่เยน
ผม
นี่
ห้าเยน
อ่าแล้วใครทาปากกันเนี่ย
ไอ้ออสนี่ไง
ออส ไม่รู้เหรอว่าเขาเอาเยอะๆแล้วทำ
เออเออ เออเออ
อ่าอย่างเงี้ยทาง่ายอ่ะพอก่อนพอก่อนโอเคคนเดียวจะเหงาอ่ะนี่ไอออสแต่งให้เต๋าแต่งให้เต๋า
เออ
เออ
เออออสแต่งให้เต๋า
จมูก
กลมๆกลมๆทำกลมๆอ่ะเออเอ้ย อันดับแรกเลยหิวยัง
แล้ว
หิวครับ
หิวครับพี่
เดี๋ยวไปหาของกินก่อน
ใช่
ดีพี่
อะไรที่มันกินกับข้าวต้มได้อ่ะ
จกจกจก
โจ๊ก
โจ๊ก โจ๊กมากินกับข้าวต้มผสมกัน
จะได้จะได้ไม่ร้อนปลาเกลือ
อยากกินปลาอะไร
ปลาเกลือ
แม่งในนี้มีเปล่าวะ
มีปลาเกลือญี่ปุ่นพี่
เดี๋ยวไปดูอะไรเค็มๆก็ลองดูเลยไป
ลองไปดูลองไปดู
เออได้
ออสไปเลย
เชิญเชิญเชิญมามามา
โหพี่
เฮ้ย
อุ้ย
ขนมญี่ปุ่นบานเลยพี่
อะไรดีวะ นี่กินกับข้าวต้มได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ได้ไหม
เออ
ไม่ได้
อืม
อันนี้ล่ะ
นี่ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
นี่คือ
ขยับ
กะหล่ำอะไร
แดงแดงแดง
กะหล่ำแดง
กำลังเดือนกำลังปีนะ
ออสช็อปเลยแล้วก็ใส่ให้กัดถือ
ไก่ไก่พี่นุ้ย
เอาไก่ไปทอด
เนี่ย
เอ
เฮ้ย
ออันไหนฮะหยิบมา
เอาไปละลอง
อันไหน
ออสดูดิ
หยิบดูเอาลองดู
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อ๋อนี่ไงข้าวหน้าไก่ฉบับญี่ปุ่นเอาหวานหรือเค็ม
นี่ไก่ชิ้น
เค็มอยู่อ่ะ
ลองลองดูอันนึงก่อน
ใช่ใช่
แล้วไปทอดที่ไหนก็ไม่รู้นะ
บ้าน
กลับไปไปกินที่บ้านเลย
ทอดบ้านเลยเอา
โอเคโอเค
กินก่อนเลย ชอบป่ะ
อร่อยไหม
อืมอร่อย
ชอบใช่ไหม
ครับ
เอาแต่เนี้ยถือไปคนละอันพอแล้ว
ไม่เอาไปห่อ
ออกมาเลยออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับมาซื้อของหรือมาขโมยเนี่ย
เอาอะไรอีกเอา
กินกับ
ยาคู
จัดเลยยาคูยาคู
เฮ้ยนี่ยาคูญี่ปุ่นเว้ยพี่
มันมีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลัส
ได้พี่
แลคโตบาซิลา
แลคโตบาซิลัส
ล้านกว่าตัวอยู่ในเนี้ย
ล้านกว่าตัวเนี่ย
ครับ
อุ้ยแต่ของกินเขาเยอะดีนะพี่อ๋อเนี่ยมาม่าเนี่ย
เอาไหมออส
เอาครับ
เอาสักกี่อัน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อันเบลเลอร์เลยอ่ะ
เฮ้ยเอานั้นได้ป่ะ
เฮ้ยหยิบลงมาหยิบลงกัดหยิบลงมากัดหยิบลงมาให้
โอ้โห
ไม่เอาหน่อย
พี่หน่อย หยิบลงมาหยิบลงมา
ชามแล้ว ชามเดียวกินได้ทั้งปี
หยิบลงมา
อุ้ยหนักหนักหนัก
หนักปะ
เป็นไงราเมง
อร่อย
ข้างในมันจะมีอะไร
มีหมู
แล้วมีอะไร
หมูชิ้น
แค่นี้เลยเหรอ
โอ้ราเมงมีลูกชิ้น
ราเมงเหรอ เอาไปสักอันไหม
ไม่เอาเลย
ลองไปดู
ได้
พี่เราจะเลือกของกันในนี้อีกนานไหมพี่
เดินรอจนกว่าตู้เบียร์จะเปิดอะไร
อีกชั่วโมงนึง
เอาไข่เลยเฮ้ย
เนี่ยหกฟองอะพี่อันบน
ไข่ไก่
สดพี่สด
โมริทามะเพื่อรักษาความสดในตู้
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
ฮะ
เย็นนะ
เอาเลยเอาเลย
นับติมีกี่ฟอง
เออ
เออ
หนึ่งสองสาม ห้า
เจ็ดฟอง
เจ็ดฟอง
เกินมาใบ
ลองดูดิพี่
เออพี่ดู
ลองยายยายยายลองดูดิ
อ่ะนี่แพ็คนี้กี่ฟอง
หนึ่งสองสาม ห้า เก้า
เกินมาอีกลูกแล้ว
ฟอง
เออ
ทุกแพ็คเลยเกินใบหนึ่งหมดเลยอ่ะ
เอาเลยนุ้ยเอาเลย
ซุ้มเนี่ยนะออสเดินไปเดินมาหลายเที่ยวแล้ว
โอ้โหข้างหลังนี่พี่นุ้ยมีแต่เนื้อชั้นดีมาจาก
มาไป
ใช่
ญี่ปุ่นหมดเลยพี่เกรดดีหมดพี่เหมือนที่เราเคยดูในหนังเคยกินตามร้านดังๆไงพี่อันนี้เอาไหม
อันนี้แบบติดมันติดมัน
จะชั้น
สามชั้นเอาป่ะ
ไม่เอา
เอากี่ชั้น
ห้าชั้นห้าชั้นห้าชั้น
อ่านี่ห้าชั้นเฮ้ยไปดูดิหาเนื้อห้าชั้นหมูห้าชั้น
เยอะ ต้องสองกล่องครึ่งสองกล่องครึ่ง
เออพี่สองกล่องครึ่ง
สองกล่อง
อ่ะอันนี้เอามาเอากี่อัน
เซลด้วยเอ้ย
เดี๋ยวเอาเลย
สองอันอ่ะไป
อันนั้นอีก
เอาไปดิอันใหญ่พี่
แผ่นใหญ่ด้วย
หยิบมาเลยเอาหยิบมา
เอาเอา
โหนี่แหละที่กินกับชาบูแล้วละลายอ่ะ
เดี๋ยวจะเจ๊กกันมา
สเต็กเหรอ
อ่ะ
มีที่ทอดป่ะ
ทอด
เอามามา
เอาเอาเอา
สเต็กนี่ทอดกับอะไร
จะปิ้ง
กับปิ้ง
ครับ
อะไรวะ
มันคนต่างจังหวัดเอาไปปิ้งก่อน
เอาไปปิ้ง
ปิ้ง
เอาไปปิ้งก่อนพี่นุ้ย
นี่นี่นี่บ้านี่นี่ไก่ไก่ไก่
อ๋อนี่เขาบอกเหล็กปิ้งเหล็กปิ้ง
ตะแกรง
อ๋อ
เหล็กปิ้ง
ตะแกรงตะแกรง
ตะแกรงอ๋อ
โอเคโอเค
เฮ้ยปีกไก่ปะวะ
อะไรพี่
เออปีกไก่พี่ปีกไก่
เอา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 ปีกไก่เอา
ทำเลย
นี่ทอดเกลืออ๋อทอดเกลือ
พี่ไม่ทันก็ไม่หยิบเลย
เอาเอาทอดเอาทอด
นี่นะทอดเกลือนะ
อ่ะ
อ๋อชอบเลยต้องสอง
เอาเอาสองเลยเอาสองเลย
โอ้สองอ่ะดิพี่ อย่าช้าดิคนเยอะนี่
เออ
อ่ะเพื่อน
อ่ะครับ
เฮ้ย
ปีกไก่ทอดเกลือเพื่อน
โอเค
เดี๋ยวก่อนแล้วก็มีปีกเล็กด้วย
เอาเอา
เอา
อ่ะเอาเอาดีเลยเป็นเรื่องแล้ว
เครื่องบินไอ้ซ่า
น่องก็มี
เอาต้อง
เอ้ยน้องเอา
น่องเอาเอา
เอาไหม
เอาเป็นเรื่องแล้วทีนี้เลี้ยงวันเด็ก
ไป
ได้เอา
ไป
ออสชอบกินไก่
อ่ะเอาน่อง
เออ
นี่
ฟิตเอ
ออสมันต้องกิน
อออส
อย่าอยู่
อะไรที่มันหรูๆมาก
เนี่ย
โอ้โห
ปูอลาสก้า
ปูตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากออสอันนี้ไหม
ตัวใหญ่มาก
เอาครับ
เอาใช่ไหมเท่าไหร่วะหกพันหกพัน
ครับ โอ้โหไม่เอาอะโอ้โหไม่เอาอะโอ้โหไม่เอาอะ
โอ้พอเห็น
ไอออสก็ไม่เอาเลย
เห็นหกพันถอยล้อฟรีเลย
ถอย
เบียร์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 เอาไหม
ไอ้ไอ้ไอ้
อ๋ออันนี้ถามออสเหรอ
เอาเอาให้ใครเอาให้ใคร
เนี่ยเนี่ยนุ้ย
นี่พี่นุ้ย
นะ
และยังมีของสดอีกเยอะเลยพี่หลากหลายราคา
ถูกมาก
ที่นี่เขาสดทุกวันไหม
สดทุกอันครับปลาก็สดหอยก็สดกุ้งก็สดเนื้อก็สด
ทำไมต้องขายแต่ของสดๆ
เพราะเราต้องการเงินสด
ข้าวหน้าหมูย่าง
โอ้ข้าวหมูย่าง
เอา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 
โอ้ยแบบแน่นๆเลยนะเนี่ย
เลยเลย
แน่นพี่แล้วของแท้ด้วย
เลยเลยเลย
เอาแบบเอานี่
นี่ไงพี่ปลาซาบะ
ปลาปลา
นั่นมันทะเลป่ะน่ะ
ปลาปลาเอาเลยนุ้ยเอาเลยเอาเลยปลาชอบ
ย่าง ร้อยห้าสิบ
ครับเอาเลยนุ้ย
กินได้
เอาเอากินนะ
เอาไปไป
อ่ะมาพี่
เอาเก่าไปหิวแล้วเนี่ย
ไปลองกินดูป่ะพี่ป่ะ
นะ
อ่ะมากินเลย
เป็นไงพี่หลังจากไปเลือกกันมาแล้ว
อันนี้ดีนะพอเดินช็อปนะของสดๆนะสามารถซื้อกลับไปทำบ้านก็ได้
ครับ
ใช่พี่
หรือว่าซื้อมานั่งทานที่นี่ก็ได้นี่นี่เดี๋ยวจัดก่อนเลยดีกว่าเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ดูดิ
อือหือของออสอ่ะไก่กินเป็น
มันจะมาโอ้โห
ไก่ไก่
ไก่ลูก
ไก่คาราเกะ
ลุยลุยลุยจำหลัด
ปลาอะไรเนี่ย
ก็คือ
ปลาเค็ง
ไม่ใช่นี่ปลาซาบะ
เอออร่อย
แต่นี่เขาสะดวกดีเนี่ยชอบตรงที่สะดวกแล้วเขาก็จัดเอาของมาปุ๊บช็อปเสร็จปุ๊บก็ไปที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวเขาก็จัดมาให้ตรงนี้เลย เก็บตังค์ด้วยครับเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกบาท
อ่าแป๊บนึงนะเอาตังค์
จ่ายตังค์
ยังไม่มีจะนุ้ย
อ้าว
อ้าว พี่
นุ้ยนี่
ตังค์มาแล้ว
ไม่ได้พกพี่
มีอยู่ยี่สิบพี่ไปห้องน้ำเหรอ
เออ
ไปไปผมไปเป็นด้วย
พี่เต๋าผมไปด้วยหมอไม่ให้ยกของหนัก
อ่าอ่ามันหนักเนี่ยหนักเลยเนี่ย
จ่ายตังค์
ยังไม่มีอ่ะ
เอาเดี๋ยวเราคุยก่อน
เออไปเดี๋ยวมาทีก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
กี่บาท
นี่
นี่บาท อ๋อยังเหนื่อยดิดังอ่ะนี่มาให้ปลาพ่ออะไรยาบาทพ่อร้อยบาทพ่ออ่าพ่อใช่พ่อไปไปไป
บอกครับบอกพี่
ดูละดูละดูละใช่ไหม
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยยังฮะ
โอ้ย
เรียบร้อยปะ
เรียบร้อยไหมพี่
เฮ้ยยัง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 
โอ้โอเคโอเค
จ่ายให้เรียบร้อยก่อน
ใจก่อน
พ่อจ่ายแล้ว
อ๋อก็แค่นี้ก็สบายใจ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออ
โอเค
พ่อจ่ายแล้ว
เดี๋ยวดูจ่ายเอง
เออเดี๋ยวนุ้ยดูแล
หยอกเล่นหยอกเล่น
ปากนี้นุ้ยอ่ะ
เออ
นุ้ยหยอกออดเล่นไงนานๆเจอกันเพื่อน love เพื่อนรักบอกอ้าว
เออ
อ้าว
บอกว่าเราไม่ต้องจ่ายแล้วเดี๋ยวฉันจ่ายให้
เกมพลิก
เอานี่นี่จะจ่ายแล้วไง
โอ้ยบอกอ้อเลย
ตกลงเอาจ่ายแล้วของในตะกร้าอีกบานเลยนะน่ะรักนุ้ยไหม
แบบนี้
ในบรรดาตลกรักใครที่สุด
เออ
เดี๋ยวกันไงเดี๋ยวกันไง
เออ
ไม่เคยมีนุ้ยเลย
นุ้ยหายไปไหนเนี่ย
หายไป หายไปแล้ว
เออทั้งในรายการนอกรายการ
เอารักใครอีกทีอีกทีอีกทีเบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่ง
อ่ะจ้ะ หนุ่ยไง
เออเดี๋ยวจ่ายให้
รักใครที่สุด
หนุ่ยไง
จัดไปจัดไป
เออเอา
ไปบน
อ่าไป
บน
เออเออ
แต่
เออแล้วแม่เออเออ
กำปึ๊บ
ไม่ได้ใจแล้วก็ทำไง
เอ๊ะ
มันไม่ได้มาด้วยกัน
ไป
ไปลุย เฮ้ย
วิววิวไว้
ไม่เอากลัว
เอาเวะ
กลัวความสูง
เอาเวะ
โอ้ยอุ้ยอ๋อไม่กลัวเลยอ่ะพี่ดูดิ
โอ้ยออสไม่กลัววะ
พี่นั่งดีเลย
กลัวปะ
กลัวดิ
กลัวเปล่า
เฮ้ยอย่าขยับ
ไอ้ดี
ออสออสเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ย พี่ทำไมต้องไอ้ออแกล้งพี่ทำไมเนี่ย
โอ้กลัว
นี่นะพี่นะ
ไปไปไป
ที่ดองกี้นอกจากจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะชั้นบนชั้นห้ายังเป็นศูนย์รวมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดอีกที่หนึ่งนะพี่นะ
โอ้ย
เนี่ยนะ
ดีสปอร์ตสเตเดียมพี่
เฉียบเลย
แล้วมีอะไรเล่นบ้างอ่ะ
มีเยอะแยะตั้งแต่เตะบอล
เออ
เทนนิส
นี่
แบดปิงปองมีโต๊ะพูลมีตู้เกม
อ่า นี่ นี่
แล้วก็มีที่ญี่ปุ่นฮิตพี่
อะไร
เบสบอลพี่นุ้ย
อ๋ อ
เบสบอลครับฮิตที่สุดเลยอยู่ที่นี่แหละ
พี่ปุ้ยตีหัวคน
อ๋อชอบอะไรเล่นอะไรบอกนะครับเดี๋ยวไปติดต่อ
ติดต่อติดต่อไป ไปเลย
เฮ้ย
โอ้ย เก่งเก่งรถช่องรถช่อง
โคตรเก่งเลย
โอ้ยเข้าเป้าเข้าเป้าเข้าเป้า
เอาไปตอบนะโอ้ย
โอ้ย เข้าเป้า
มาตรงนี้
เฮ้ย
เอาโอ้
โอ้ยเบอร์เก้าแต่ไปแล้ว
ยออสออสตาออส
มาแล้วจำหลักไปเลยเตะเลย โอ้ย เข้าคนเก่งอ่ะ
ออสจัดการ
เตะเลย โอ้ยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนแรกอ่ะ
โดนไหม
ไม่มีแน่นะ
ทำไมเก่งอย่างเงี้ยไปเรียนมาจากไหนอ๋อไปเรียนมาจากไหนแถวบ้านใช่ไหมตั้งแต่สมัยคลองไออยู่อยู่อยุธยานะ
เก่งว่ะพี่ เรียนมาจากไหนบอกไป ของเจ็ด ของยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เขาเป็นโค้ชฟุตบอลอยู่ตอนนั้นฟัง
อ๋อใช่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 
อ๋อคลิปโอ้ยคลิปดังพี่
ใช่ไอ้นักบอลนี่มันต้องเล่นเท่าไหร่นะฝั่งละกี่คนนะสองคนฝั่งละสองคนที่เหลือก็ดูข้างหนามดิ
โอเคโอเค
อ๋อแบบพวก
ที่มึงลงไปมาเยอะแยะ
แบบพวกโกนโกหนู
ระวังมือระวังมืออย่าเอามือลงนะ ดันดันดันมาเพื่อนเออ หลักสูตรมันนุ้ยเลย โอ้โห
ไปออนนะ โอ้โห โอ้โหไม่น่าแพ้เลย
วันนี้เป็นไงบ้างพี่นุ้ย
มีความสุขนะที่พาน้องออสมาส่วนมากเขานอกจากอยู่อยุธยาแล้วสมัยตอนนั้นนะเขาก็อยู่บ้านร้องเพลงเดินเลาะริมคลองอะไรเล่นไป แล้วก็ย้ายไปเพชรบูรณ์ก็ไม่ค่อยได้เจอใครแต่มาอย่างเงี้ยได้เปิดหูเปิดตาเนี่ยเหมือนกับออสได้ทักษะอะไรเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการออสที่เก่งนะแล้วก็พัฒนาเร็วด้วยรู้นู่นนี่นั่นอะไรหมดเลยเฮ้ยโอเคไหมออส เยี่ยมผ่าน
ชอบชอบ
และต่อไปเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง signature ของที่นี่พี่เป็นกีฬาเบสบอลครับ
ครับ แต่ว่าอย่างนี้มันต้องแข่งขันกันหน่อยนะออสคู่กับใคร
อะไรนุ้ย
อ้าว
ว้าว
งั้นเราลุยกันไหม
คนละสามลูก
กว่าพี่เนี่ย
พร้อม
แล้วก็มาวัดกันว่าคู่ไหนตีได้มากกว่ากัน
ตีได้เยอะ
ออสมั่นใจป่ะ
ได้ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ข้าวเย็น
เก้าเปอร์เซ็นต์
ไป
ออสฝั่งนี้
ไปฝั่งนุ้ยเลยไปฝั่งนุ้ย
กัดฝั่งนี้
ครับ
ได้ครับ
ได้เลยเดี๋ยวกัดเองเวลา
ไป
โอ้โห
โอ้ย
ปล่อยเขาปล่อยเขามีลูกนึง
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตีตี โอ้ยมันต้องโดนสักลูกเหรอวะ
ตีเลย
ตีอ้า
เฮ้ยไม่ไม่โดนหมดแล้วหมดแล้วดูนุ้ยดูนุ้ย เอาแล้วพี่โอ้ย
โอ้
เจอคนเก่งเลย
ย สุดยอดพี่สุดยอด นี่ถ้าไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยติดทีมชาติแน่เก่งมากพี่ อ๋อโอ้โอ้โอ้ยโฮมรันพี่ทำไว้ซะสูงเลยอ่ะเก่ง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 ไม่น่าเชื่อนี่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยดังแล้วเอาเต๋าสู้ไว้เต๋า โอ้ยโดนแล้วเว้ยโดนโดนโดนเอาอีกโอ้ยสองลูกเว้ยพี่ โอ้ยผมก็จะไม่กล้าแล้วพี่ โอ้ย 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 อ่า
กอดฉันแล้ว เฮ้ย
จากเมื่อกี้ที่เราแข่งขันกันผลก็ออกมาแล้วว่าใครแพ้ใครชนะ
ครับ
ครับผม
เรามาพูดถึงบทลงโทษกันดีกว่าพี่นุ้ย
ครับผม
หยิกแก้มหยอก
นี่ครับผมเลือกเอาว่าจะทาส่วนไหนดี
ไม่ ผัดกันพี่นุ้ยทาออสออสทาพี่นุ้ย
อ่า
พอแล้วบอกนะ
พอ
พอยัง
พอ
อืม
เข้าใจคำว่าพอไหมเขาบอกพอพอพอแต่มึงก็โอ้โห
มันมือสั่นผม
ไอเวนหยอกเป็นพริกไทยเลย
พอแล้ว
พอแล้วนี่ไงอ่ะ
เออ เออเฮ้ยพอมาก้มก่อนพอหนึ่งสองสามเงยหน้ามาทำหน้าตลกนะหนึ่งยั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 ง
แล้ว
นับหนึ่งสองสาม
เว้ยไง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 
ก้มก้มก้มเงยหน้าหนึ่งสองสาม
แว่
ก้มก้ม
ลิ้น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 
เห็นหน้า ต่อไปนุ้ยอาทา
หนึ่งสองสามไป
เว้เอาอีก
อีกทีอีกที
อีก
หนึ่งสองไป
แว่ อีกที
เอาอีก
หนึ่งสองไป
แว่
หนึ่งสองสามไป
อะไรครับ
หนึ่งสองสาม
แว่ อีกทีครับ
หนึ่งสองสาม
แว่ ผมจะบอกว่าแพ้ชนะวันนี้มันไม่สำคัญพี่เพราะว่าทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันหมด
ครับ นี
เหมือน่ที่รมรวินคลินิกสนับสนุนการให้โอกาสในสังคมเพราะทุกคนงดงามและเท่าเทียมกันเสมอ
นี่
เท่าเทียมจริงป่ะ
ครับผม
เขาเทียมเทียม
จริงนะไม่เห็นมึงทากับกูเลย
อ้าวเดี๋ยวจะหาว่าไม่เท่าเทียมอ่ะพี่อ่ะ
โอ้ไอ้กัด
แต่วันนี้นะเดี๋ยวน้องๆจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวจะไปให้รางวัลน้องผมครับ
ไปให้รางวัลแต่วันนี้พี่ไปด้วยไม่ได้นะแล้วก็มี
เขาเก่งมาก อ๋อ
อืม
ของขวัญมาให้ด้วยปีใหม่
แล้วนานๆทีนุ้ยมา
รักนุ้ยไหม
อยากจ้า
อ่าปรบมือดังๆให้กับออสจ้า
เออ เอ๊ะ
นุ้ย
นี่ตรงนี้
อะไรอ่ะโอ้ย
สลับกันสลับกัน
ขอ ขออันนึง
เออ
แต่ของออสอยู่นี่
กอดกันกอดกันกอดกัน ขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะ
เฮ้ยพี่
อะไร
ไอ้นี่มันคลินิกเสริมความงามของผู้หญิงแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงทำไมล่ะมันไม่เกี่ยวกันก็บอกแล้วว่าที่รมรวินคลินิกทุกคนงดงามและเท่าเทียมเสมอ
หมายถึงผู้หญิงสวยได้ผู้ชายก็หล่อด้วย
เข้าใจดิถูกต้องไหมเพราะที่นี่คืออะไร
รวิน
นี่
พาไปทำเลย
มาตลกเดี๋ยวคุณหมอเขาดูเอาเออห้ามตลกที่เนี่ย วันนี้ผมจะพาเพื่อนผมครับรบกวนพี่ๆหน่อยเพราะว่าดูแลเรื่องขนแล้วก็เรื่องหน้าเนี่ยเห็นไหมเขาเขายาวมากครับ
จ้าพ่อจ้าพ่อจ้าพ่อ
ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยได้ได้ดูแลครับเลยรบกวนคุณพี่นิดนึงนะฮะได้ไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้
จ้าพ่อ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 
โอ้ย
อะไร
วันนี้ไอออสไม่ได้ทำผมทำ
เอาเหรอ
ผมมีปัญหาครับหมอคือหน้าผมเนี่ยมันมันมันหยดเยิ้มเลยครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเคราบางทีมัน
ขึ้นมาเราไม่อยากให้มันขึ้นนะแต่ว่าอยากจะมาทำเขาให้มันเกิดถ้ามันทำไปแล้วเกิดว่าถ้าหน้าตาผมหล่อขึ้นเนี่ยสาวจะมาติดผมเยอะไหม
บางทีเออ
ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นค่ะคุณกัสค่ะมันมีวิธีแก้นะคะถ้าเรื่องหนวดเคราเนี่ยเรื่องกำจัดขนเนี่ยเราเชี่ยวชาญมากเลยนะคะเรามีเทคโนโลยี
ครับหมอ
Gentle Yak ซึ่งได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ มานะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะแล้วก็ขนของผู้ชายเนี่ยเหมาะมากสำหรับการยิงเลเซอร์ตัวนี้นะคะลำแสงเลเซอร์เนี่ยจะถูกจับโดยเม็ดสีที่อยู่ในรากขนของเราแล้วมันก็จะแตกขนจะค่อยๆลดลงในแต่ละครั้งที่เรายิงนะคะเส้นขนจะบางลงเรื่อยๆนะคะสีขนก็จะจางลงเรื่อยๆและเสร็จแล้วหน้าเราก็จะค่อยๆเรียบไปนะคะปลอดภัยกับทุกสภาพผิวเลยไม่ต้องกังวลเลยหล่อขึ้นแน่นอนค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูก่อนโอ้ยคุณหมอ ยอดเลยอะ
การยิงเลเซอร์เสร็จแล้วนะคะก็คือเราจะต้องดูแลตัวเองจากแสงแดดนะคะต้องทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอนะคะวันหนึ่งประมาณสักสามครั้งทุก
ครับ
สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะยิงไปแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
แปดถึงสิบ ครั้งก็จะค่อยๆหายไปเลย
อุ้ยกัดมาแล้วอุ้ยตุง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 หล่อแล้วยังตลกอีกอะ ดูหน้ากันดิใส่วิ้งเลยอะหล่อป่ะ
หล่อ
หล่อไหมหล่อไหม
โอ้หล่อหล่อหล่อขอดูใกล้ๆหน่อย
ที่ผมหล่อและดูดีได้นะ
เอ้ย
ต้องขอขอบคุณเขาเลย
ใครครับ
รมรวินคลินิกครับผมที่เข้ามาช่วยดูแลปัญหาเรื่องผิวหน้าแล้วก็เรื่องขนให้กัดไง
อ่า ดีมากเลย
ที่สำคัญนะที่นี่ยังมีผู้เชี่ยวชาญนะคอยให้คำแนะนำและปรึกษาปัญหาเรื่องขน
ครับ เออ
เหมือนมีโค้ชความงามส่วนตัวออสบอกเลยว่าหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจนะครับผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook รมรวินคลินิกนะครับหรือแอดรมรวินคลินิกเลยครับผม
นี
นี่ไปใกล้บ้านท่านได้เลย
่ ครับผม
นะครับผมมีหลายสาขาทั่วกรุงเทพและทั่วประเทศไทย
อ่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยรมรวินคลินิกนะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยที่ติดตามนะใช่ไหมครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านที่ติดตามสุดปอกอ๊อดกระเต๋านะครับและ
ครับ
อี พี หน้าเราจะพาออสไปสุดปอกกันที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
จ้า อ่ะ บายบายหมดเวลาแล้วอย่าโลเล
แล้วอย่าโลเล
คืนที่คาเฟ่โอเคขอละอา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาถ้ามาแต่ก็ตะตะ
มอง เราต้องลาจากกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ